เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นก็ยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพยาบังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้ มีเวลาเข้ามาทักทายนะครับนะ เข้ามาพบปะแฟนคลับทุกๆท่าน ที่สำคัญนะครับก่อนอื่นผมก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับนะทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ที่สำคัญนะครับวันนี้ก็จะได้นำเอาเป็น วัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับนะ มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็จะไม่ ใช้เวลาให้นานนะครับนะขออนุญาตหยิบนะครับนะเป็นเล่มนี้นะมาให้ท่านได้รับชมเลยดีกว่านะ เป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะ อ่านี่นะครับก็ เป็นมีดในยุคต้นๆของท่านนะ พูดถึงหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนั้น สำหรับท่านที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับนะก็พอจะทราบกันดีนะ เป็นพระอริยสงฆ์นะครับที่ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะ ถือว่าเป็น หนึ่งในเมืองสี่แควนะอีกองค์หนึ่งนะครับนะ ที่สำคัญนั้นท่านก็เป็นผู้ปฐมฤกษ์นะครับในการสร้างมีดในการตีมีดก่อนใครก่อนหลวงพ่อลุ่งอีกนะ นะครับนะเป็นพระยสงฆ์ที่มีความ เรียกว่าเมตตาสูงนะครับนะมีความเมตตาสูงนะ อ่านี่นะครับนะ นี้เรามาดูนะครับพูดถึงมีดเล่มนี้นะครับก็ อ่าเป็นมีดขนาดพกพานะครับเฉพาะใบอยู่ที่อ่าห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะ อ่ารวมด้ามฝักก็อยู่ประมาณเก้านิ้วนะครับนะ อ่าเป็นไซส์พกพานะต้องบอกว่าเป็นไซส์พกพานะ ใครๆก็มองหาใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะครับนะ ไซส์พกพาเนี่ยไปไหนมาไหนก็เรียกว่า พกพาสะดวกง่ายสบายว่ากันง่ายนะครับติดตัวไปไหนมาไหนก็ เรียกว่า ใส่กระเป๋ามิดชิดเลยนะ นะครับนะเป็น ใหญ่กว่ามีดปากกาไม่เท่าไหร่นะครับนะถือว่าเป็นมีดเป็นไซส์ที่ เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะเป็นพิมพ์นิยมถ้าเป็นพระนี่เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมเลยนะ เอาล่ะครับในมีดหนึ่งเล่มนี้ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนที่หนึ่งก็ อาจจะเรียกกันว่าฝักนี่แหละนะส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ และส่วนที่สามนั้นก็ จะเป็นในส่วนของใบนะครับนะ นี่ขออนุญาตนะครับหยิบมานะ พูดถึงใบนะครับนะของมีดนะหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์เลยนะครับนะเป็นเสมาเปลวเพลิงนะ อ่าเป็นเสมาเต็มใบนะครับนะแต่เป็นเปลวเพลิงนะ นี่นะครับนะ อ่าก็จะ บ่งบอกนะครับนะ ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นว่ากันง่ายนะครับ นี่นะเป็นสันมีดจะหนามากนะครับนะสันมีดจะหนานี่นะ อ่านะครับนะ เอามาให้ท่านได้ดูท่านได้ชมนี่แหละคือลักษณะก็คือมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับนะวัดหนองสีนวลนะ เล่มนี้ไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับไม่ได้ฝังตะกรุดเอาไว้นะ อ่าก็ ถือว่าเป็น รุ่นที่ทำพิเศษขึ้นมานะครับนะ อ่าก็ในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะ ถึงจะฝังตะกรุดหรือไม่ฝังก็ตามนะ อ่าก็จะ จุดสำคัญก็คืออยู่ที่กันนะครับนะ กันนี่ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ได้รวบรวมมวลสารถูกบรรจุมวลสารเอาไว้ที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นในเรื่องของเกศาของท่านหรือแผ่นตะกรุดนะ ต่างๆนะครับนะก็จะถูก ฝังไว้นะครับนี่นะครับตรงตรงกันนี่นะที่ที่ท่านได้ชมได้เห็นอยู่นะครับนะ ที่มีตะกรุดโผล่ออกมานะอันนี้ก็จะเป็น ฝังไว้ที่กันนะครับนะ อันนี้เรามาดูนะครับมาไล่ดูนะ อลองดูนะครับในเรื่องของการ มาพิจารณาในเรื่องของความเก่านะ ความใช่ว่ากันง่ายนะครับนะจริงๆมีทุกเล่มนะครับผมเองเนี่ยก็ ไม่อยากไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะเดี๋ยวจะกลายเป็นไปพูดเองเออเองนะ อ่านะครับนะอยากให้ท่านผู้ชมนะ ให้เข้ามาศึกษาให้เข้ามาเยี่ยมชมดูก่อนนะครับนะเข้ามาพิจารณาว่ากันง่ายนะครับนะอะไรเป็น อ่าไปได้นะครับอะไรใช่ไม่ใช่เนี่ยผมว่า ทุกคนมีจริตทุกคนมีเซนส์อยู่แล้วล่ะนะ อ่านะครับนะมองก็ อ่าคงมองพอพอทราบว่ากันง่ายนะครับนะอะไรเก่าไม่เก่านะ อ่านะครับนะการดูมีดแล้วก็สังเกตแบบคล้ายๆเวลาเราไปเจอคนเนี่ยนะครับนะ อ่าคนวัยไหนนะครับวัยผู้สูงอายุนะครับวัยกลางคนแล้วก็วัยหนุ่มสาวหรือเป็นวัยเด็กนะ อ่านะครับนะ อ่าอายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยผมว่านะครับนะ ถ้าเรามองเข้าไปแล้วก็พอทราบแล้วล่ะนะ อ่าว่าคนวัยนี้นะครับนะมีอายุสักเท่าไหร่นะประมาณนี้นะ อ่าก็เหมือนกันเหมือนกันนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกดูมีดการดูมีดนะครับก็ อยากให้เข้ามาดูในเรื่องของพิจารณาในเรื่องของความเก่านะ อ่าความเป็นธรรมชาติว่ากันง่ายนะครับนะว่าเก่าจริงหรือเปล่านะครับธรรมชาติจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ อ่าก็พอจะอันนี้ผมผมเปรียบเทียบนะครับให้ท่านได้ ได้ได้ทราบนะครับนะการดูการวิเคราะห์การมองว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าถ้าเราจะไป บอกว่าเด็กนะครับให้เป็นคนแก่มันก็เป็นไปไม่ได้นะอ่าก็เนื่องจากว่านะครับนะผิวพรรณหน้าตาคำพูดอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับถึงไม่บอกก็รู้นะ อ่ายกตัวอย่างนะครับนะอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่นะครับนะเมื่อสักครู่นี้เราก็ดูในส่วนของภายนอกนะครับนะ ของฝักใบทีนี้ก็เราก็มาดูในส่วนของภายในนะ ภายนอกที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เราก็ว่าเก่าอยู่นะครับแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะ เต็มไปด้วยเรื่องของคราบไคลต่างๆว่ากันง่ายนะ ก็เรียกว่ามีความงดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับมีเล่มนี้นะ นี่นะครับนะ เต็มไปด้วยในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับนะ มีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกได้ผ่านการคัดกรองนะครับมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะ ผมก็ว่าดีที่สุดแล้วล่ะนะครับนะคัดเลือกมาดีที่สุดแล้วส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะ อ่ามันก็ เป็นเรื่องปกตินะครับนะก็คงจะยากแหละที่จะให้ทุกคนนั้น อมองเข้าไปในจุดเดียวกันก็จะให้เห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะ มันคงเป็นไปไม่ได้นะครับก็ผิดธรรมชาติว่ากันง่ายนะครับนะตามหลักคนเราเนี่ยมอง อ่าตรงไหนอย่างไรนะครับมองเข้าไปในช่องเดียวกันในจุดเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้คำตอบเหมือนกันนะ อ่าต่างคนต่างมองต่างคนต่างเขาเรียกว่านานาจิตตังว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะจึงมีคำกล่าวอยู่ว่านะครับก็คือสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมอง ตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่มีสายตาแหลมคมไม่ว่าจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็มักจะเห็นแต่ดวงดาวนะพราวหน้าผาไปหมดนี่อย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านะครับนะเพราะนั้นมันก็จะยากนะครับนะ อ่าจะไปคาดหวังไว้ทุกคนนั้นคือเห็นเหมือนท่านคิดเหมือนท่านทำเหมือนท่านมันก็ไม่ได้นะเพราะนั้นเวลาเราจะเช่าหาบูชาเนี่ยก็ จริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับนะ อ่าไปเจอลูกอีช่างตินะ อ่าก็ติทุกเรื่องนะครับนะ อ่าเห็นอะไรก็ติหมดนั่นแหละยกเว้นติตัวเองอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าติคนอื่นเข้าไปทั่วแต่ว่า ไม่ได้มองตัวเองไม่ได้ติตัวเองนะประมาณนี้นะ อ่านะครับนะเขาเรียกว่าลูกอีช่างตินะครับนะติทุกเรื่องนะครับนะ อ่าลองเอาสิ่งดีๆสวยๆงามๆที่เขาบอกว่าดีที่สุดในโลกนะ อ่าถ้าไปเจอลูกอีช่างตินี่ก็มันก็ติทุกเรื่องอ่าว่ากันง่ายนะ อ่าเพราะนั้นอะไรก็ตามนะครับหากเราชอบนะตรงจริตของเราแล้วนั่นแหละครับสิ่งนั้นคือเนื้อคู่ของเรานะ อ่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คู่ควรกับเราว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปปรึกษาใครนะการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีอย่างที่ได้เรียนไว้นะครับแต่ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะ อ่าไปปรึกษาคนผิดคนนะว่ากันง่ายนะครับนะ อ่ามองเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะ อ่ามองเห็นดอกบัวเป็นกงจักรก็เยอะแยะมากมายไปนะอ่าเพราะนั้นให้เชื่อมั่นในตัวเองนะครับนะ อ่าให้เชื่อมั่นในตัวเองนะก่อนเช่าหาบูชาว่าง่ายๆดูให้แน่ใจนะครับดูให้ประทับใจก่อนนะครับเมื่อตัดเมื่อชอบแล้ว นะครับตรงจริตแล้วนั่นแหละครับตัดสินใจได้เลยนะก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครเพราะสิ่งที่เราตัดสินใจหรือเราเลือกแล้วนั่นนั่นแหละครับคือสิ่งที่ คู่ควรกับเราหรือว่าเนื้อคู่คู่ของเรานะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่สิบเอ็ดนะครับกับยี่สิบเอ็ดวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่ๆหรือจะเป็นท่านเก่านะครับนะเมื่อท่านเข้ามาติดตามรับชมก็หากท่านชมแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์ ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือว่าเห็นดีนะครับนะ ก็คือ ในการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ